สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องพวกเขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official ตื่นขึ้นมายามเช้าบ่มีหยังพี่น้องคนเราเกิดมาต้องกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน หุงข้าวเรียบร้อย เออ หุงข้าวแล้ว ไปเบิ่งเด้อมื้อนี้กับข้าวสิมีหยัง เบิ่งเครื่องตุก่อน ยังแป่นเป่า มีแต่ไข่เค็ม เสียงกุ๊กกุ๊กกักกักเสียงกุกกกแกกแกกเสียงอะไรเอ่ยไปดูสิ ห่วย ฟังทั้งนี้ หม้อกระทะพร้อมกับน้ำมันพืช ทอดหยังน้อเนาะ มองนี่ ต้มปลาคอ คือสิแม่นป่นอ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ป้ามื้อนี้เป็นแม่ครัวบ่คะ
เป็นแม่ครัวค่ะ
ปัดโธ
อ้วน
สิแซ่บหรือบ่แซ่บอยู่กับพ่อครัวแม่ครัว
เอาใจสิแซ่บ
<laughs> เออมื้อนี้คือเก่าพี่น้อง ยังบ่ทันได้เคลื่อนย้าย เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้กันกินอยู่นี่ล่ะ
อ้าวกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
บ่
จ้า
เอาท้องเฮามีขาติ
บ่มีขาค่ะแต่ว่าขี่กระตือมันเรียกร้อง
<laughs> มึงไปเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นเป็นพ่อครัวเองเด้มื้อนี้ เมื่อคืนนี่ซอยกัน หายไปไสละผู้หนึง
ตัวนึง ไปยากอยู่
โอ้ ยังบ่ทันได้ออกมา
อืม
เออเป็นจังซั่นพี่น้องนี่ล่ะอยู่นำกันอยู่แบบพี่น้องอยู่แบบครอบครัวซอยกันเฮ็ดซอยกันทำคนละไม้คนละมือ เออผู้หนึงทอด
วันนี้เมนูเมเมนูดัดเนี่ย
ฮะ
เมนูดัด
อีหยังเมนูดัด
แกงไข่หำ
โอ้ใส่ล่ะ
อันนี้
เอา เพราะว่ามันน้ำยานาง
เออก็นั่นจะนั่งละ
มาไข่ผำอยู่ทางในนี่
แมน
โอ้มื้อนี้มีฮอดมาไข่ผำพี่น้องมีฮอดแกงมาไข่ผำ อืม เอาปกติแล้วข้อยเห็นเพิ่นเฮ็ดมันคือแขน
เอาอันนี้ก็เฮ็ดน้ำหลายไหม
โอ้
ก็เฮ็ดแกงนี่นี่มันหมก
บ่
น้ำมันก็หลายธรรมดาละแกงนั่นน่ะ
เออ อืมเอามันจังได้สดเนาะกินครับ
อืมตั้งแต่โซด
กินกับข้าวเจ้าเป็นเรื่องปกติ
อืม
มื้อนี้ทอดไข่
นี่ละเที่ยวแรกในชีวิตละแกงมาไข่ผำ
ปิด ปิดซะตัวนั้นตัวป่นน่ะให้มันเย็นก่อน
นี่เนาะอืม
เดี๋ยวแม่ยายจืนสิป่นปลา
นี่ดิจะเอาปรากฏเจ้าได้มาวันนี่
แมน
โอ้โหสังกามันมากเนาะ
เอาบ่ออกมาจังไดมันติดเบ็ดเหรอดิ
โอ้ยเนาะ อืม
กินได้คือเก่า
เกี่ยแมวกับว่าอี
<laughs> เก่ามาตืมกันกับปลาคอนี่เด้ กับทอดไข่นี่เด้
เออ
เออต่างคนต่างจำ มันก็สิอิ่มตัว
คอยมักคุย
คันมาคุยกับบ่ต้องป่นเอาพริกโห้ยเลยคือประเทศเห็นบ่
เออ
เออจำเปะเปะเออนั่นแหละเขาเอิ้นว่าป่น
เออแซ่บเด้อนั่นน่ะ ป่นป่นแห้ง
ป่นแห้ง
ห้อยพริกผงห้อยผงชูรส ห้อยน้ำอันปลาแดกลงจำเลยวันนี้มันจะได้ระบอบอัน
เออ ทอดบักพริกใส่น้ำ
เออ
เป็นทอดปลาแดกบ่
ทอดไม่บ่ให้ทอดปลากดเลยไหม
<laughs>
โอ้เป็นอันป่นปลากดล่ะแต่ว่าแห่งโอ้ย
เออ ป่นแห้งเนาะ
อืมป่นตู
เออป่นโตปลาดุกมันจังแซ่บ คันเฮ็ดจังซั่น ต้องเป็นปลาดุก
แซ่บมืดข่อย
อืม
แก๊สบ่อนอันอันปานใดแก๊สบ่แรง
เออ ธรรมดาเฮาทอด
มันก็เลยต้องใช้เวลา
ทอดไข่เฮาบ่บ่ต้องใส่ไฟแห้ง
อืม
คันทอดไข่ดาวมันจังใส่ไฟแห้ง
<coughs> บ่กินดอกขี้ข้านเชิงงวด
ไข่ดาวน่ะ
อืม
โบ้ยสิคร้านส่งงวดไป <laughs> พุ่นล่ะพี่น้องสวยจักหน่อยจังสิพากันออกไปทงไฮ่ทงนา
อิ่มหนำสำราญ
จังสิเอาบรรยากาศสวัสดีจ้า มาแล้ว
สวัสดีครับ Good morning.
เออ มาแล้วเออพอกันยามมื้อเช้าตื่น
How are you? Thank thank you, thank you.
ตื่นเช้าขึ้นมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เออ
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาจังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ มื้อนี้ก็สิพากันลงทงพุ่นล่ะไปหา location บรรยากาศดๆ
มันีผิวแตกพอดีให้ท่านำเลยเด้อ
บ่มีปัญหานี่เด้ว่างอยู่
บ่มีโลชั่นมา
<laughs> location สถานที่ทำการถ่ายทำหรือสถานที่มองที่อ่าเขาเอิ้นว่า เฮ็ดกิจกรรม
แสดง
โอ้เขาเอิ้น location
อืมเขาเอิ้น location
ผมว่ามันโลชั่นทาผิวอยู่
<laughs> สถานที่หรือว่าอิหยังก็เขาเอิ้นมองนั่นล่ะ
มองมองจังซั่น
เออเออ
มองจังซั่น
เบ้ย
เป็นหยังล่ะ
เป็นตาแซ่บ
พี่น้อง เหลืองอุยหุย บ่อ้วนสิเป็นสิไปได้บ่พี่น้องบ่บ่อ้วนสิเป็นไปได้บ่เบิ่งดูเบิ่งกับเขาเพิ่นดู มีแต่ผัดแต่ทอด
จะหามาบอกนะคะ อยู่บ้านผู้ชายนะ
เออ
ออกนอกบ้านผู้หญิงล้วนค่ะ
<laughs> แม่อบตบ่ดิ
แม่อบต
แม่อบตนะพี่น้อง
ค่ะ
อ้าวเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เออ
บอกด้วยนะ
เออบอกเพิ่นแน่ช่องใดก่อน
ไฟทองฟาร์ม
ไฟทองฟาร์มเจริญบ่
ไฟทองเจริญฟาร์ม
เออไฟทองเจริญฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อเออช่องของอีพ่ออบตไฟเฮานี่ล่ะอย่าลืมกดไลค์
จ้าเพิ่นมีงัวอยู่หันสามตัวเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเป็นฟาร์ม
เออเออเอาสามตัวก็เป็นฟาร์มได้เด้เออหลายๆตัวขึ้นได้บัดนี้หลังจากสามตัวต้องเป็นงัวแม่หมดนะ
เอาได้แล้วเนาะ เป็นงัวแม่
เออต้องเป็นงัวแม่ถ้าไม่ใช่วัวแม่นี่มันไม่แผ่ขยายพันธุ์ คันมีแต่ตัวทึก
งัวปูก็ดีงัวปูก็ว่าจะต่อทุน
อืม เป็นจังซั่น
จ้า
นี่ผู้สันทัดเลี้ยงงัวพี่น้องแม่จืนยังบ่ทันมีแนวเลี้ยงเดี๋ยวนี้กำลังเลี้ยงไก่ไก่บ้านเด้
บ่
เขาบ่เลี้ยงไก่ไข่เด้เขาเลี้ยงไก่บ้าน
แตะกอนนี่ก็เลี้ยงคือกันนะ
อืมมันเป็นจังไดคือเศร้าเลี้ยง
มันมันเคลียร์ <laughs> มันอยู่เฮียนอยู่ซ่าน
เออ
ไก่ตัวนั้น
เออ
เลยเศร้าเลี้ยง ไอ้สุกแล้วละ
ลุกแล้วบาดนี้เหลือแต่ป่นกับตำบักแตง
มันได้เขาลวกเขาก็ลวก
เอ้าเอ้านั่นนี่นี่อันนึงเอาหม้อหนึ่งลงเลยบาดนี้เฮา นั่นอันนึงแม่นแล้วเนาะ
เอามันจะว่าแตกอยู่
เอาหายังปิดไปอีกตัวแซ่บสิดีไข่ห้างห้าง
แต่ว่าขันพ้นติดเปียกแล้วเหม็นสามบ้านผมนี่เนี่ย
ว้าย บ่เหม็นดอกมันบ่ได้ถือฝน
เนี่ยหมู
เออเชี่ยวข่อยนี่ข่อยเคยผ่านมาแล้วกับต้มไข่อั่น เน่าแผง แนวกินหลายพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวกับปลาเยอะแยะ อยู่จังซี่แหละพี่น้องอยู่แบบพี่น้องอยู่แบบครอบครัวเอ้าล่าชงพะแนบัดนี้เอ้า
ค่ะ
ให้พี่น้องอยู่ดีสำบายให้พี่น้อง
อยู่ดีสำบาย
มีแต่ความสุขหายเจ็บหายไข้หายโรคหายภัย
ค่ะ
อันตรายใดๆก็ให้พี่น้อง อย่าได้พบได้พ้อเนาะ
ค่ะ
เอาเบิ่งแล้ว
ใครอยากสำบายแห้งก็ไปที่โอลนซ่าด้วยค่ะเด้อ
<laughs> เบิ่งแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องฝากแน่ฝากกาแฟเสดิร์ด แม่ยายจืนเอามาขายผู้ใดสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้าเด้อพี่น้องเด้อเอายายจืนส่งฮอดหม่องฮอดทีพี่น้อง ให้พี่น้องมีความสุขสุขสดชื่นสมใจหวังเป็นของพี่ของน้องร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนถูกหวยรวยลอตเตอรี่เด้องวดสิมานี่สาธุสวัสดีจ้า จำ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 ตรำตรำตรำจำตรำ
มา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 